นี่เนาะทุกคน ข้าวน้องตีก็บ่งามเนาะปีนี้ มันจนฮอดบ่มีเม็ดเนาะ
ย่าคุณได้เหรอย่า ไปเยี่ยมปะเอ็ด นี่
เอาเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวตีอยู่บ้านเนาะสาวตีสิพาทุกคนมาตากข้าวนำกันเนาะเพราะว่ามื้อนี้แดดออกแห้งเนาะ แล้วว่า ขั้นตอนแรกนี่ก็คนสิตกเนาะยานมัน บ่แห้งเนาะทุกคนมาทุกคนมาตากนำกันเลย นี่คือข้าวของสาวตีเนาะข้าวที่ไปหูดมื้อนั้นเนาะก็บ่ได้หลาย
โอ้ยย่า
เว้นดอยระยะเนาะทุกคนหรือว่าข้าวเหลืองนั่นเองเนาะ นี่ ไปทุกคนตากนำกันเลย มาตะกลอดนี่ก็แล้วเนาะทุกคนเนาะ ไป มีแต่สะเมาเนาะ คันผู้ใดถนัดมือก็เฮ็ดมือเนาะ แต่สตีถนัด ตีนเนาะทุกคน บ่ว่ากันเนาะ วิธีมันก็ต้องเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้วเนาะ กาวออก นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นข้าวใหม่เนาะ จะยังจะนี่ นี่คือข้าวใหม่เนาะทุกคน เขาสิมาตากแล้วกัน มันเป็นเม็ดๆแบบนี้เนาะ อืม จะเน่าเลยก็เฮากะ ยุ่มยุ่มใส่ตีนก็ได้เนาะทุกคนหรือยุ่มใส่มือก็ได้เนาะแล้วแต่ถนัดเนาะ ยุ่มใส่ตีนมันก็สิไวกว่าเนาะ นะยังบ่นึ่งกันมันก็ยังหอมเนาะคนความเป็นข้าวใหม่เนาะ
บอกลูกติดตามไป บอกอะไร เดินไปไอ้เดียด เจ้าอัน
ที่เฮ็ดมันก็มีหลายวิธีเนาะทุกคน แล้วก็หลายขั้นตอนนำเนาะกว่าสิได้กิน หลายขั้นตอนนี่เลยเนาะทุกคน กว่าเราสิได้ตำสิได้นึ่งเนาะสิได้มาหลายขั้นตอนแฮง ว่าข้าวเราหูดใหม่แบบนี้เราก็ต้องได้ตากให้มันแห้งก่อน คันบ่ตากให้มันแห้งแล้วก็มัน มันสิด่างทุกคน มันสิด่างในเตาเนาะ
ในเมือง
นี่เนาะทุกคน ข้าวน้องตีก็บ่งามเนาะปีนี้ มันจนฮอดบ่มีเม็ดเนาะ มันมีแต่เปลือกมันเนาะ จักหน่อยเราสิผัดเนาะ นี่กองนี่เต็มกระยังเนาะ ได้น้อยเอง
เพื่อจะได้ตำเพื่อจะได้มา เพื่อจะได้นึ่งก็บ่แม่นเรื่องง่ายแม่นบ่
แม่น
โอ้บ่ได้ง่ายเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ยังเป็นขี้แกบอยู่เนาะ
แกบหมดเลย
แต่พอเอาไปตำเป็นข้าวสารแล้วฮอดบ่ก็อย่างหนึ่งบัดนี้
บ่ฮอดนี่นี่ <laughs>
จอนมันจักหยาบจักหยาบหยาบ
นี่ ที่แบกเมื่อมื้อนั้นเนาะหนักก็ญ้อนอันนี้แหละ
อันก็ไกลก็
บ่ได้หนักข้าวเนาะ หนักแต่เปลือกมันเนาะ อืม
ตอนสตรีปลูกข้าวใหม่ๆเนาะทุกคน ข้าวมันก็งามอยู่เดะ แต่ข้าวมันออกห่วงแล้วเนาะ มันก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน แทบสิบ่มีกินเนาะปีนี้ก็เลย
อ๋อ ตอนปลูกน่ะงามเนาะ แต่พอมันเป็นเม็ดแล้วมันเป็นขี้แกบบ่มีเม็ดข้าวก็บ่ได้กินแม่นบ่
อืม ไก่ก็อยากมาตอดกินเนาะแต่เราบ่ให้กินเนาะเพราะว่าข้าวเราสิกินมันก็ยังน้อยอยู่แล้ว ปีหน้าก่อนข้าวหลายให้ไก่มากิน
ปีหน้ายังมีมงทางติ
ทางบ่อนเก่า
งามอยู่บ่ทางหมดเก่า
บ่งามก็ต้องทางเนาะเพราะว่าเราบ่มีดินเฮ็ดแล้วเดะ
อืมบ่มีดินเฮ็ดแล้วจำเป็นเนาะ
แม่นจำเป็นเฮ็ดบ่อนเก่าเฮ็ดบ่อนเก่าคันตอนรูดหั้นได้ก็อย่างหนึ่งก็พอเนาะ <laughs>
พอได้เลี้ยงชีวิตไปเนาะ
เด้ แม่นอยู่แถวชนบทก็แบบนี้แหละบ่มีดินก็ก็คือเก่าเนาะอยู่แถวชนบทบ่มีดินบ่มีบ่อนเฮ็ดบ่มีหนทางก็บ่มีข้าวกินคือเก่า
ได้ของกินหยังเนาะยามมื้อเช้านี่
หน่อไม้
หน่อไม้อีกแล้ว
อืมหน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มอ๋อกินข้าวกับหน่อไม้กินข้าวเช้าแล้วเนาะ
กินข้าวเช้าแล้วต้องใช้พลังงานหลายเนาะพลังงานหลาย <laughs> นี่พี่น้องเราเฮ็ดแบบนี้แล้วเราก็สิเอาขี้แกบมันออกเนาะก็เราสิมาผัดแล้วก็สิตากได้สองสามมื้อแล้วก็ไปตำตำแล้วแล้วก็มามาแล้วแล้วก็นึ่งนึ่งแล้วก็สิติดแล้วก็กินข้าวคันบ่มีอาหารก็
กินแต่ข้าวล้าๆเนาะ
แม่นกินข้าวแล้วให้แน่มีข้าวกิน
ฤดูนี้ถ้าเข้าไปชนบทก็สิเห็นเด็กน้อยเขาเจ้าตำข้าวแล้วเนาะ แม่นบ่
แม่น
เขาเจ้าเริ่มมีข้าวเปลือกแล้ว สาวตีไปรอบหลังนี่บ่เห็นฮอดเด็กน้อยตำข้าวเนาะ เดือนตอนมาเดือนเจ็ดเดือนแปดนี่พี่น้อง มันบ่มีข้าวแล้ว บ้านสาวตีเขาเก็บเกี่ยวข้าวนี่ เขาจะบ่ได้เกี่ยวบ่ มีแต่หูดเอาบ่
หูดเอา
อ๋อ คือบ่เกี่ยวเอาซะ
บางคนก็เกี่ยว แต่ส่วนหลายเขาสิรูดเนาะเพราะว่ามันเป็นข้าวไร่
อ๋อ หูดเอามันมันง่ายกว่าบ่
แม่นมันง่ายกว่า กะมันบาดมือไวกว่า
อ๋อ
<laughs>
ถ้าเป็นข้าวไร่ต้องหูดเนาะ
แม่น
อยู่ในบ้านสาวตีนอกจากการเฮ็ดไร่ปลูกข้าวมีอาชีพหยังแหน่ที่เฮ็ดเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิต
ปลูกมัน ปลูกมันต้น
อ๋อ ปลูกมันต้นเนาะ
แม่น ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งได้ขาย เฮ็ดเสียหญ้ากะสามสี่เทื่อ
อ๋อ
คุ้มอยู่ แต่ก็ต้องเฮ็ดเนาะ เพราะว่ามันบ่มีแนวเฮ็ด มันบ่มีเวียกแบบเฮ็ดได้เงินหลายอะนะ คันสิเฮ็ดแท้ๆก็ไปเฮ็ดอยู่เมือง แถวนี้มันบ่มี
โลเท่าใดมันต้นปีนี้
เก้าร้อยไปจักบ่แม่นแล้วพันหนึ่ง เห็นเขาติดป้ายเมื่อวานนี่นะ
อ๋อ ราคาลงแล้วบ่
เก้าร้อยหรือว่าพันหนึ่งนี่แหละส่ำนี้แหละ แต่บ่ฮอดสองพัน
ปีกายเด้ซะ
ปีกาย พันเอ็ดบ่จัก
บัดนี้น้องตีจะไปฟัดเลยติ
นี่ นี่น้องตีสิพัดเนาะทุกคน
พัดพัดแล้วเอามาตากบ่
แม่น
เรา
มันบ่เป็นเนาะเฮ็ดจั่งใดก็บ่เป็น ทุกคนกว่าสิเสร็จเนาะทุกคนเบิ่งเหือน้องตีเนาะ ซ้ำว่าไปอาบน้ำมาใหม่ๆเนาะมาเลยพี่น้อง เดี๋ยว น้องตีสิพาพี่น้องมา ตากข้าวกันเลยเพราะว่าแดดออกเลยเด้ ความฝุ่นกับฝนสิตกเนาะเพราะว่าเราได้ตากแป๊บเดียวเนาะ นี่แหละทุกคน น้องตีก็สิพาทุกคนมาตากแล้วก็เลือกแดดบนแห้งเนาะทุกคนเพราะว่ากินนี่บนนั้น มันห่มเนาะ มันแห้งไวเนาะ นี่ทุกคนเฮาก็สิจอบเบิ่งไก่เนาะทุกคนย่านไก่มันตอดกินหรือว่าลักกินไปหมดเนาะเบิ่งเลย ไก่